คำขวัญวันแม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รักของแม่หนักแน่นกว่าหินผา และอ่อนนุ่มเกินกว่าผืนผ้าใบ อบอุ่นอ่อนโยนกว่าสิ่งใด ลูกทำดีด้วยใจประกาศรัก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานคำขวัญวันแม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับของคนไทยเรา ก็ขอให้คุณแม่ทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของลูกหลานต่อไปนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อสามัญว่าอะมิทราดนะครับอะมิทราดเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวยาที่ใช้กันเยอะนะครับ เพราะว่าใช้กำจัดไรศัตรูพืช ต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้นะครับ ยากำจัดแมลงกับยากำจัดไรเนี่ยจะใช้กำจัดแบบเขาเรียกอะไรใช้ร่วมกันไม่ค่อยได้ มันจะมีบางตัวได้ทั้งแมลงศัตรูพืช และก็ไรศัตรูพืชด้วย แต่ตัวอะมิทราดเนี่ยใช้กำจัดไรศัตรูพืชเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะนั้นถ้าใช้กำจัดไรเนี่ยควรใช้ยากำจัดไรโดยเฉพาะ เช่นอะมิทราดพวกตัวที่ผมกล่าวมา สองสาม ตัวที่กล่าวมานะครับ ไม่ควรใช้ยาที่ไม่ใช่ยากำจัดไร มันกำจัดไรเพราะมันจะไม่ค่อยตายนั่นเองนะครับ ไปดูกันนะครับว่าสารตัวอะมิทราดเนี่ยมีคุณสมบัติยังไงจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ไปดูคุณสมบัติพวกนี้กันก่อนอื่นนะครับขอเชิญพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้โดยตรงได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจันเก้าแปดสี่ดอกจันหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละหนึ่งร้อยบาททุกเครือข่ายมือถือเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับมาจากกรมวิชาการเกษตร เราพูดเรื่องสารกำจัดแมลงศัตรูพืชไปหลายกลุ่มนะครับแล้วกลุ่มตัวกำจัดไรศัตรูพืชเนี่ยพี่น้องเกษตรกรทราบไหมตัวอะมิทราเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนของสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับสารอะมิทราดนะครับจัดอยู่ในกลุ่มที่ สิบเก้า ของสารกำจัดแมลงศัตรูพืชโดยเขานิยมนำไปกำจัดไรศัตรูพืชโดยกลุ่มที่ สิบเก้า นี้นะครับเป็นกลุ่มที่ทำให้ตัวรับสารออกโตปามีนทำงานเขาเรียกว่าทำงานเขาเรียก ทำงานมากเกินไปนะครับสารออกโตปามีนเกี่ยวกับระบบประสาทของแมลงนั่นเองนะครับเรามาดูกลไกการออกฤทธิ์ของสารกลุ่มที่สิบเก้านะครับเกี่ยวกับกลุ่มการทำให้ตัวรับของสารออกโตปามีนทำงานคือกลไกของมันเป็นอย่างนี้นะครับกลุ่มนี้เนี่ยออกฤทธิ์ต่อประสาทโดยจะทำหน้าที่คล้ายๆสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่าออกโตปามีนของแมลง นะครับซึ่งตัวออกโตปามีนเนี่ยมันจะทำหน้าที่คล้ายฮอร์โมนอะดรีนาลีนในคน เหมือนเกิดอาการตื่นตัวเช่น ถ้าคนเกิดไฟไหม้ร่างกายจะเกิดหลั่ง ตัวอะดรีนาลีนออกมา คนไม่มีกำลังแบกตู้เย็นได้เฉยเคยเห็นไหมเวลาไฟไหม้แบกตู้แบกโทรทัศน์วิ่งออกมาจากด้านบนทั้งๆที่คนไม่น่าจะทำได้นะครับอันนี้เป็นอะดรีนาลีนในคน ตัวแมลงเหมือนกันตัวออกโตปามีนเหมือนกันจะคล้ายๆอะดรีนาลีนในคนนะครับคือมันจะทำให้แมลงเนี่ยตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดการผลิตสารที่มีชื่อว่า ซี เอ เอ็ม พี นะครับในปริมาณที่สูงมากแล้วสารนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อกระตุ้นร่างกายของแมลงให้เกิดการตื่นตัวในระดับสูงเขาเรียกว่า Hyper Excitation นะครับ จนแมลงศัตรูพืชเนี่ยหรือไรศัตรูพืชเนี่ยเกิดอาการสั่นควบคุมตัวเองไม่ได้และไม่สามารถกินอาหารได้แล้วก็ตายในที่สุดนะครับสรุป มันจะไปกระตุ้นตัวทำหน้าที่คล้ายๆตัวออกโตปามีน แล้วก็มันจะทำให้มีการผลิตสาร ซี เอ เอ็ม พี ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นให้ไรหรือแมลงศัตรูพืชเนี่ยมีการตื่นตัวในระดับสูงจนเกิดอาการสั่นคุมตัวเองไม่ได้กินอาหารไม่ได้แล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นกลไกของสารกลุ่มที่สิบเก้ารวมทั้งตัวอะมิทราดด้วยนะครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวนะครับในตัวอะมิทราดเนี่ยเป็นลักษณะลึกๆของตัวอะมิทราดเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสารอะมิทราดเนี่ยคำว่าอะมิทราดเนี่ยเป็นชื่อสามัญของสารนะครับหรือสารสำคัญของสาร บ้านเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นสูตร อี ซี เป็นสูตรน้ำมัน นะครับเป็นสูตรน้ำมันถ้าโดยส่วนใหญ่เราก็มองว่าสูตร อี ซี มันจะเป็นยาร้อนเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นยาเย็นอยากรู้ก็ต้องถามหนึ่งคนขายสองเซลแมนหรือถามบริษัทเลยว่า อี ซี ที่ท่านทำมาเนี่ยเป็นยาร้อนหรือยาเย็นนะครับแต่ถ้าดูข้างขวดเราแทบดูไม่ออกเพราะว่าสารตัวเติมลงไปเนี่ยเขาคงไม่ได้เขียนไว้ในนี้นะครับ ตัวอะมิทราดเนี่ยอยู่ในกลุ่มสารอะมิทราดกลุ่มสิบเก้านะครับประโยชน์ก็พวกกำจัดไรศัตรูพืชต่างๆพวกไรต่างๆนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืช ชนิดสัมผัสนะครับ และแบบถูกตัวตายและเป็นไอระเหยเป็นพิษต่ำต่อผึ้งนะครับ คุณสมบัตินะครับชนิดสัมผัสถูกตัวตายและเป็นไอระเหยจำไว้นะครับสามแบบนี้ก็คือสัมผัสถูกตัวตายไอระเหยตัวอะมิทราดเขาบอกว่าเป็นพิษต่ำต่อผึ้ง วงเล็บด้วยนะครับในกรณีที่ไม่ได้เลี้ยงผึ้งไว้บนต้นนะครับ คือไอพิษเป็นพิษต่ำต่อพืชหมายถึงว่าเช่นเราปลูกลำไยมันมาผสมดอกให้เราเนี่ย เวลาฉีดอะมิทราเนี่ยเป็นพิษต่ำเป็นอยู่แต่ไม่มาก แต่ถ้าในกรณีมีผึ้งอยู่บนต้นอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ต่ำเลยครับตายเลยก็มีนะครับอันนี้ต้องต้องระมัดระวังอย่างนึงนะครับเกี่ยวกับอะมิทราอะมิทราสรุป เป็น สารกลุ่ม สิบเก้า อยู่ในกลุ่มสารอะมิทรากำจัดไรศัตรูพืชเป็นแบบชนิดสัมผัสถูกตัวตายและเป็นไอระเหยเป็นพิษต่ำต่อพืชย้ำ พืชก็คือมา ผึ้งเนี่ยมาผสมเกสรนะครับแต่ถ้าผึ้งอยู่ในต้นพืชเนี่ยก็เป็นพิษร้ายแรงเหมือนกันนะครับพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโครงสร้างของตัวอะมิทราไหมครับมันจะประกอบด้วยไนโตรเจนคาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจนตามโครงสร้างนี้เลยนะครับ ซึ่งโครงสร้างของสารแต่ละตัวมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับด้วยความแตกต่างตรงนี้เขาจึงนำมาแยก กลุ่มของสารกำจัด แมลงศัตรูพืชไว้ให้เราได้ศึกษากันนะครับ แล้วตัวอะมิทราเนี่ยนะครับป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชอะไรได้บ้างนะครับ ตัวอะมิทราเนี่ยครับกำจัดแมลงศัตรูพืชชนิดสัมผัสถูกตัวตายระเหยเป็นพิษต่อผึ้งต่ำวงเล็บ กรณีไม่ได้เลี้ยงผึ้งในสวนนะครับคือมันบินมาผสมเกสรเฉยๆเนี่ยเป็นพิษต่ำ นะครับกำจัดอะไรได้บ้างกลุ่มไรต่างๆตัวอย่างเช่นไรแดงแอฟริกันในทุเรียนไรแดงในมะนาว อ่าอ่าเขาเรียกว่าไรแดงในมันสำปะหลังไรขาวพริกไรแมงมุมไรขาวไรสีขาไรสนิมไรกำมะหยี่พริก ในหรือไรในมะเขือเป็นต้นแล้วอื่นๆอีกมากมายตระกูลไรพูดง่ายๆใช้ตัวอะมิทราได้นะครับ แล้วตัวอะมิทราก็ต้องย้ำว่ามันไปรบกวนนะครับพวกออกโตปามีน เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวกระตุ้นให้สร้างสาร ซี เอ เอ็ม พี เพิ่มมากขึ้นทำให้มีภาวะตื่นตัวอยู่ในพวก ไรศัตรูพืชที่ได้รับสารพวกนี้เข้าไปจึงกินอาหารไม่ได้ มีผลต่อระบบประสาทชักกระตุกแล้วก็ตายในที่สุดนั่นเองจริงๆไม่กินอาหารมันก็ตายต่อมามันก็เขาเรียกว่าบางตัวถ้าโดนมากก็ชักกระตุกตายไปเลยก็มีนะครับ เอาง่ายๆก็คือกลุ่มไรนั่นแหละนะครับใช้ตัวอะมิทราได้เรามาดูราคาอะมิทราในท้องตลาดปัจจุบันนี้ที่ทำคลิปวันที่ สิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตัวอะมิทราที่อยู่ในตลาดโดยทั่วไปณวันนี้นะครับราคาหนึ่งลิตรอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทอันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่ยี่ห้อนะอันนี้ใน Lazada Shopee ยี่ห้อนี้ไมทราอะไรเนี่ยของอะไรไม่แน่ใจนะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า บาทตัวนี้ อะมิทราหนึ่งลิตรเหมือนกันของคนละบริษัท สามร้อยหกสิบสอง บาทนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์สารเนี่ยเราต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกอะมิทราเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลเกี่ยวกับการผสมสารเคมีแล้วก็ข้อควรระวังกันบ้างมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องสารเคมีไปแล้วนะครับ กลุ่มต่างๆไปแล้วเนี่ยเราก็ควรรู้ข้อควรระวังนะครับพี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่า สารเคมีทุกชนิดที่เราพ่นไปเนี่ย มันเป็นพิษนะครับไม่ว่าต่อแมลงเองและต่อพี่น้องเกษตรกรเองทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพ่นอะไรเนี่ยนะครับใส่ชุดอะไรให้มิดชิดให้เรียบร้อยดูทิศทางลมอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเช็คให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อตัวพี่น้องเกษตรกรเองนะครับแล้วก็ดูได้ว่าสารที่เราเราผสมพ่นพวกนี้นะมันหมดอายุหรือยังนะครับหรือว่ามันใกล้จะหมดแล้วอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังเผื่อเรา พ่นเวลามันหมดอายุเนี่ยประสิทธิภาพมันจะลดลงแล้วก็บางทีมันลดลงมากก็ไม่มีประโยชน์เลยก็มีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับปัจจุบันนี้คนบ้านเราเนี่ยเป็นมะเร็งเบาหวานความดันเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเป็นสาเหตุประกอบมาจากสารเคมีหลังๆก็เป็นส่วนใหญ่กันแล้วล่ะนะครับตามที่พี่น้องเกษตรกรหาดูข้อมูลอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับเพราะนั้นการผลิตปัจจุบันนี้เนี่ยสารเคมีลดได้ลดเลิกได้เลิกก็จะเป็นการดีนะครับ ทีนี้ผมอยากนำข้อมูลตัวนี้มาให้พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ เรื่องห้าประเทศที่มีการตรวจพบสารเคมีเกษตรตกค้าง ในผักผลไม้ที่ส่งออกไปยังสหภาพยุโรปมากที่สุดย้ำนะครับมากที่สุด จำนวนนี้จะมีอะไรครับด้านซ้ายเนี่ย ศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบเป็นจำนวนครั้งที่สหภาพยุโรปเขาตรวจเจอนะครับส่วนปีเป็นแท่งๆเนี่ยเขาเป็นปีห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสามนะครับ แล้วก็ ตรวจนับเลขจากการ แจ้งนับเตือนระบบ อาร์ เอส เอฟ เอฟ วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลนี้เนี่ยมันเป็นยังไงน่าตกใจไหมนะครับ เดี๋ยวเราข้อมูลมาดูข้อมูลกันต่อเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นจำนวนครั้งนะครับเห็นไหมครับที่ผมวงไว้เนี่ย ด้านขวาเนี่ยเป็นปีพศเห็นไหมฮะ ดูนะครับ ตัว ปีพศเนี่ยก็จะเป็นแท่งๆเรียงกันไว้นี่ครับ เริ่มจากปีห้าสิบนะครับแท่งนี้ไทยสิบครั้งที่ตรวจพบเจอตุรกียี่สิบห้า อินเดียสอง อียิปต์สิบและก็โดมินิกันสี่นะครับเห็นว่าจะมีไทยกับตุรกีตุรกีเยอะกว่าไทยเห็นไหมตุรกียี่สิบห้าไทยสิบ ในปีห้าสิบทีนี้ มาถึงปีห้าสิบเอ็ดไทยยี่สิบหกตุรกีสี่สิบเอ็ด อินเดียแปดนะครับอียิปต์หกลดลงนะครับโดมินิกันสี่เท่าเดิม จะเห็นว่า ไทยเพิ่มขึ้นตุรกีเพิ่มขึ้นมากกว่าไทยนะครับ ต่อมานะครับปีไหนครับปีห้าสิบสองสีเขียวนะไทยสิบแปดลดลงนะครับตุรกียี่สิบเก้าก็ลดลงเหมือนกัน อินเดียสิบเพิ่มขึ้นสอง อียิปต์สิบสามเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับเพิ่มขึ้นเจ็ด โดมินิกันเนี่ยศูนย์น่าจะไม่ได้ส่งออกไปนะครับ ปีห้าสองเนี่ยไทยกับตุรกีเนี่ยก็ยังเป็นแชมป์เหมือนเดิมนะครับตุรกีเบอร์หนึ่งไทยเบอร์สอง พอมาปีเนี้ยปีสุดท้ายปีห้าสามนะครับสีแดงนะ ไทยห้าสิบห้าที่ตรวจเจอตุรกีห้าสิบ อินเดียยี่สิบห้าอียิปต์สิบแปดโดมินิกันสิบสองเห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นว่าเด่นๆคือไทยเนี่ยห้าสิบห้าในปีห้าสามตุรกีห้าสิบ อินเดียเนี่ยน้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็อียิปต์น้อยกว่าสิบแปดโดมินิกันยิ่งน้อยสิบสอง ตารางตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าหนึ่ง ไทยกับตุรกีส่งออกมากกว่าอินเดีย อียิปต์โดมินิกันนะครับ แล้วก็การส่งออกเนี่ยมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นแต่ประเด็นปัญหาคงไม่ได้อยู่ตรงนั้นประเด็นปัญหาได้อยู่ตรงว่า ทำไมมันเพิ่มขึ้นจัง ครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาหลายๆคลิปหนึ่งในนั้นคือการหยุดยาก่อนการเก็บเกี่ยว นะครับการหยุดยาก่อนการเก็บเกี่ยวเช่น พี่น้องเกษตรกรบอกว่า ไปตรวจแล้วผมทำตาม ฉลากบอกว่าหยุดยาก่อนสิบห้าวันอย่างเงี้ยนะครับแต่พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับตามที่ผมกล่าวมาคือมันมีปัจจัยหลายอย่าง สามสี่ อย่างที่ผมกล่าวมาคือ ความแข็งแรงของพืชนะครับ การคายน้ำดีไหมความสมบูรณ์ของต้นพืชอากาศดีไหมการคายน้ำดีไหม น้ำมันมีไหมเพียงพอไหมที่จะให้มันขับพี่น้องเกษตรกรอย่าลืมนะครับสารเคมีไม่ใช่ของที่พืชกินแต่มันสิ่งแปลกปลอมที่มันต้องขับ และปัจจัยที่จะทำให้มันขับออกได้เนี่ย สามสี่ ปัจจัยนั้นแต่พอมาดูสวนเกษตรกรบ้านเราเนี่ย ถ้ามันตกค้างเนี่ยแสดงว่าการขับออกมันออกไม่หมด ถ้ามันออกไม่หมดนั่นแสดงว่าอะไรครับปัจจัย สามสี่ อย่างที่กล่าวมาเนี่ยมันไม่ครบ อ่าพอมันไม่ครบมันจำเป็นมันก็ต้องตกค้างเวลาเก็บเก็บผลผลิตเห็นไหมฮะเพราะนั้นเวลาเขาตรวจมันถึงเจอเพิ่มมากขึ้น มากขึ้น นะครับตรวจเจอเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าส่งออกมากขึ้นก็ตรวจเจอมากขึ้นก็เป็นไปได้หรือมันตกค้างอันนี้เป็นส่งออกต่างประเทศที่เขาตรวจนะครับไทยห้าสิบห้าเนี่ย แต่อย่างที่พูดถัดมาก็คือถ้าในประเทศ เราเนี่ยขายในประเทศเราที่ไม่มีการตรวจ มันจะมากกว่านี้หรือเปล่าก็เป็นสิ่งที่น่าคิดอยู่พอสมควร นะครับเพราะว่าหลายๆงานวิจัยหลังๆเนี่ยบอกว่า สารเคมีเป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดพวกมะเร็งเบาหวานความดัน แน่นอนนะครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็สันนิษฐานได้ว่าหนึ่งสาเหตุนั้นก็เป็นมาจากสาเหตุที่ผมกล่าวมาคือ หยุดยาแล้วมันออกไม่หมดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ที่ฝากไว้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ที่เขาต้องการขายอะไรพวกนี้ก็ก็เข้าใจกันนะครับว่า คนซื้อเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจผู้ผลิตด้วยนะครับเช่นว่าถ้าผู้ผลิตเนี่ย ใส่ใจการผลิตเนี่ยดีเขาก็ต้องมาขายในราคาแพงเห็นไหมฮะเพื่อจะได้ทันเวลงเวลงเวลาอะไรที่เขาใช้ไป ผู้บริโภคเองก็ต้องเข้าใจก็ต้องยอมซื้อในราคาที่ผู้ผลิตเองก็อยู่ได้ผู้บริโภคก็อยู่ได้ไม่ใช่ว่าอุ้ยทำไมแพงจัง แต่ไอ้ที่ถูกๆเนี่ยเขาก็ผลิตมาแบบตามที่เราเห็นนั่นแหละครับบางทีก็ กลัวไม่ทันราคาก็เอาออกมาก็มีนะครับเพราะนั้น ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเองเนี่ยควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับผู้บริโภคเองก็อย่าไปต่อรองอะไรกับเขา มากนักในพืชที่แบบเช่นเขาผลิตอินทรีย์เขาทำแบบประณีตอะไรพวกนี้เพราะว่าเขาทำยากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ลงมือเองเนี่ยเราไม่ไม่รู้หรอกครับว่ามันยากขนาดไหนเนาะนะครับเพราะนั้นก็ทั้งผู้ผลิตเองผู้และผู้บริโภคเนี่ยก็ควรใส่ใจซึ่งกันและกันนะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดเรื่องผังผสมสารเคมีกันนะครับซึ่งผมก็พูดไปแล้วล่ะในในคลิปหลักๆเนี่ยผมเคยทำเรื่องผังผสมสารเคมีไว้แต่วันนี้จะมาเพิ่มเติมให้เผื่อพี่น้องเกษตรกรจะลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรจำกันได้ไหมครับตัวนี้เขาเรียกว่าผังการผสมสารป้องกันศัตรูพืชบางชนิดไม่ได้ครบทุกตัวนะครับ พี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ดู สีขาวเนี่ยนะครับ เขาหมายถึงว่าอะไรครับผสมกันได้สีน้ำเงินผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง สีเขียวผสมกันได้จนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิตคือต้องถามบริษัทเขาก่อนผสมกันได้ไหม นะครับสี ม่วงดูรายละเอียดด้านหลังมันจะมีอยู่นะครับ สีเหลือง ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันสีแดงผสมกันไม่ได้ นะครับตรงนี้เนี่ย ต้องดูนะครับเป็นสีเพราะมันจะเกี่ยวกับตารางพวกนี้นะครับตารางพวกนี้ อ่ะดูตรงนี้นะครับ เมื่อเราทราบสีแล้วมาดูตารางด้านนี้ ตรงนี้เป็นสารป้องกันกำจัดแมลง นะครับขั้นกลางกับตรงนี้ไอ้สีเทาเนี่ย ตัวนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ ทีนี้ เวลาเราดูดูยังไงยกตัวอย่างสารตัวแรกอะมิทราดตัวนี้นะครับ สมมติว่าอะมิทราดผสมกับอะไรได้บ้างเราก็ไล่ตารางลงมาเลย เป็นลูกศรตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สมมติว่าอะมิทราดผสมกับอะไรได้บ้างเราก็ ไล่ลูกศรลงมาแล้วก็มาด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมถ้ามันบรรจบกันตรงไหนถ้าสมมติว่าช่องนี้ ก็แสดงว่าอะมิทราดเนี่ยผสมได้กับ เบต้าไซฟลูทรินแล้วก็ไซฟลูทริน ถ้ามันตรงกับช่องนี้ เห็นไหมมันตรงตัดกันตรงช่องนี้ก็แสดงว่าผสมกับอะไรครับอะมิทราดผสมกับคาร์บอริล นะครับอันนี้ไม่ยากเนาะ ไล่มาตรงนี้ เห็นไหมครับตัวคาร์บอริลกับตัวอะมิทราดอ่ะอันนี้ไม่ยากเนาะ ทีนี้ผสม อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองผู้ผลิตคือสีเขียวก็ไล่ลงมาเหมือนเดิมนะครับตัวนี้กับตัวไหนครับไล่ลงมาเนี่ยเห็นไหม มันแตกกันตรงนี้ก็เป็น อะมิทราดกับ คอฟูอาซูรอนไดฟูรอนฟูเฟนน็อกซูรอนไตฟูมูรอน พวกที่อย่าผสมกันจนกว่าจะถามผู้ผลิต ต่อมาอะไรครับสีไหนสีม่วง มีไหม ก็ไล่ลงมาสีม่วงอ่ามีตรงนี้นะครับ ไล่มาด้านข้าง เห็นไหมครับ สีม่วงคืออะไรครับดูรายละเอียดด้านหลังข้อที่สิบสามตรงนี้นะครับจะมีด้านหลังอยู่ อ่าต้องดูรายละเอียดด้านหลังก่อนผสมคือพวกไทเดีโอคาร์บถ้าผสมกับอะมิทราต้องดูด้านหลังผสมกันได้ไหมนะครับ ต่อมานะครับสีไหนครับสีเหลืองอะมิทรามีไหมอะมิทราไม่มีสีเหลืองอ่าถ้าไม่มีสีเหลืองจะยกตัวอย่างตัว อ่าตัวไหนอ่าขออนุญาตนิดหนึ่งอ่าตัวนี้แล้วกันตัวคาร์บาริลอ่าเห็นง่ายหน่อยคาร์บาริลตัวนี้นะ ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันคือตัวไหนครับลากคาร์บาริลลงมาช่องนี้อ่ามาเจอสีเหลืองแล้วแล้วก็ลากออกไปทางด้านขวาเห็นไหม เนี่ย มันตัดกันตรงช่องเหลืองตรงนี้ ด้านขวาคืออะไรครับมีไดอะซินอนเมทิดาเมทิดาไทออน เพราะนั้นคาร์บาริลเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันกับไดอะซินอนและเมทิดาไทออนนะครับซึ่งมันเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ ต่อมา สีแดงคือผสมกันไม่ได้ ขอยกตัวอย่างตัวไหนนะอ่าเอาอะมิทราได้กัน อะมิทราเราก็ไล่ลงมา ตรงไหนถูกช่องสีแดงอ่าไล่ลงมาตรงนี้นะครับอ่ะเจอแล้ว ช่องสีแดงตรงนี้ เราก็ลากมาทางด้าน ขวาเห็นไหมช่องด้านขวา อะมิทราผสมกับอะไรไม่ได้อ๋อเจอแล้วก็คือตัวนี้ไงขออภัยนะครับ ตัว Bordeaux Mixture ตัวนี้นะครับ Bordeaux Mixture อ่ะขออภัยนะครับชื่อว่า Bordeaux Mixture นะครับตัวนี้นะ Bordeaux Mixture ผสมไม่ได้กับอะมิทราเพราะมันเป็น สีแดงนั่นเองนะครับอันนี้คือการไล่ตารางไล่อย่างนี้นะไม่ยากนะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง ผสมไม่ได้เช่นใช้เยอะ petroleum oil ฮะตัวนี้ผสมไม่ได้กับอะไรครับตารางเรียกเลยผสมไม่ได้กับ ไทดิโอคาร์บนะครับ นอกนั้นก็ผสมได้ นะครับ แล้วก็ตัวไหนที่ผสมไม่ได้รู้สึกว่าตัว Bordeaux Mixture ไหมฮะสารป้องกันกำจัดเชื้อราพวกนี้ จะผสมไม่ได้หลายตัวเลยแดงพืชเลยตรงนี้เห็นไหมยาวเลยผสมไม่ได้ตัวไหนบ้าง Bordeaux Mixture ผสมไม่ได้กับคาร์เบนดาซิมแมนโคเซปอะไรครับแคปเทนเบโนมิล อ่าอะไรครับตัว โพรพิโนฟอสเป็นสารกำจัดแมลงห้ามผสมกับ Bordeaux Mixture โพรพาไกก็ใช้ไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่พาวิดีดูสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชและการผสมนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชที่มีชื่อว่าอะมิทราดส่วนใหญ่นิยมใช้ในการกำจัดไรศัตรูพืชนะครับ จริงๆไม่ใช่นิยมนะเขาให้ใช้กำจัดไรศัตรูพืชแต่บางทีมันก็ใช้กับ ศัตรูพืชอย่างอื่นได้บ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่เขาใช้กับไรนั่นเองนะครับและอะมิทราเนี่ยเป็นแบบกินตายสัมผัสตายและมีไอระเหยด้วยเป็นพิษต่อผึ้งต่ำในกรณีที่ผึ้งเนี่ยไม่ได้เลี้ยงในสวนคือมันมาบินมาผสมเกสรเฉยๆเนี่ยเป็นพิษต่ำ แต่ถ้ามันมีอยู่ในต้นอย่างเงี้ยแล้วก็ฉีดลงไปเนี่ยไม่ต่ำนะตายเลยผึ้งนะครับอันนี้ก็ เป็นข้อที่ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยอาจผิดพลาดกันใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอย่าอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์ตุโลวัดประภารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถอนตัวมันไว้ท่านเขมานันทะสุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยขอพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ